สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไข่ตุ๋นคุณนายเป็นตาแซ่บบ่ใส่ใส่แป้งข้าวโพดเด้อ แล้วก็เติมน้ำด้วยตอนตีไข่เติมน้ำแต่ครูบอกครูลืม ครูลืมว่าต้องเติมน้ำไงครูลืมบอก อย่าลืมเติมน้ำเด้อล่ะเด้อเติมน้ำประมาณถ้วยถ้วยน้ำพริกนึงนี่แหละ ตอนครูตอนครูบอกตอนแรกนะครูลืมบอกว่าต้องเติมน้ำเด้อค่ะเด้อ โอเคเด้อค่ะเด้อเป็นตาแซ่บบ่เอานี่ ไข่ตุ๋นครูนันสุกแล้วสุกแล้วนะคะ แล้วใส่แป้งข้าวโพดเด้อว่ามันแป้งข้าวเจ้าเด้อ อย่าลืมเติมน้ำโอเค เราปิดไฟมันก็จะยุบลงแบบนี้นะคะไข่ตุ๋นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไข่ตุ๋นประยุกต์นะคะไข่สี่ฟองนะคะนี่ ใส่มะเขือเทศใส่ใบหอมค่ะ แล้วใส่แป้งข้าวโพดนะคะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแป้งข้าวโพด ใส่เกลือนะคะผงปรุงรสค่ะ แล้วครูใส่ผงซองโฮค่ะ แล้วก็ใส่น้ำประมาณหนึ่งถ้วยนะคะแล้วก็ตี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 เข้ากันนะคะ ประมาณนี้ พอระดับไฟแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะไข่ตุ๋นประยุกต์คุณนันนะคะช่วงนี้มะเขือเทศก็ถูกค่ะ หอมก็ถูกค่ะผู้ใส่หอมนั่นเห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่เอา ดับไฟแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ผู้สิเฮ็ดให้มันได้สองนาทีไง <laughs> มันยังไม่ครบสองนาทีคุณนันจะเอาไปลงคลิปจ้า เป็นตาแซ่บบ่คุณนันก็สิเอาไปกินกับแกงอัน แกงอะไรแกงแกงส้มแกงส้มมะรุมใส่ปลานิลด้วยค่ะเด้อนี่ คุณนันมีแกงส้มมะรุมใส่ปลานิล นะคะ เดี๋ยวคุณนันทำทีละคลิปมันจะได้หลายๆคลิปนะคะเนาะ พอเราปิดไฟมันก็จะยุบแบบนี้ยุบแบบนี้ค่ะเด้อ ใส่น้ำใส่แป้งข้าวโพด ใส่ไข่สี่ฟองใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ ตีไข่ให้นานๆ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 ก่อน แล้วก็เอาเครื่องปรุง เกลือผงปรุงรส ลงไปตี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 แล้วก็เอาแป้งลงไปแป้งข้าวโพดลงไปตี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 นานๆนานๆแล้วก็เท แล้วก็เท เขา เทอะไรฮะ เทใบหอมกับโรยใบหอมกับ มะเขือเทศลง รอตั้งไฟให้เดือดน้ำให้เดือดก่อนนะแล้วค่อยเอาไข่ลงไปนึ่งนะคะ น้ำต้องเดือดนะคะน้ำต้องเดือดเราไข่ลงไปนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นทำอะไรให้กินนี่ต้มมะรุมใส่ปลานิลเห็นไหมคะท่านผู้ชม ทำเดือดผุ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 ดต้มมะนิลปลามะรุมใส่ปลานิลนะคะนี่ใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ แล้วก็เอา พริกแกง แล้วก็เอา อะไรฮะ กะปิเอาเครื่องแกงลงไป เอาพริกเกลือเม็ดลงไปแล้วก็พอน้ำเดือดก็ทิ้งลงไปเลยแล้วก็พอมันเดือดอีกที ผงปรุงรสอะไรลงไปพร้อมเสร็จแล้วก็ใส่ปลานิลสี่ห้าชิ้นนะคะนี่ แล้วก็เอามะรุมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอามะเขือเทศลงไปค่ะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลดไฟให้ดูก่อนค่ะ นะคะ แกงมะรุมคุณนันนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่ มะรุมเห็นไหมรุมไหมซื้อมะรุมมาแค่ ยี่สิบบาทหนึ่ง ได้ตั้งหลายค่ะท่านผู้ชมนี่ แกงมัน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 อย่างก็คือมันเดือดแล้วคนได้เลยค่ะ ใส่ปลานิลเห็นป่ะมะรุมมีประโยชน์ยังไปเปิดเบิ่งใน Google เด้อ ช่องทีวีของเราจะถ่ายทอดตอนไหนก็ได้นะคะนะ มันเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวของเรา <laughs> ตั้งชื่อช่องตั้งชื่อช่องเองก็ได้ค่ะช่องช่องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่องก็ได้ค่ะแต่ก่อนช่องคุณนันชื่อว่าช่องคุณนันศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็ไม่ใช่ออกซิเจนศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อมาผมก็เปลี่ยนเป็นครูนัน ศูนย์ศูนย์เจ็ดเล่าสู่กันฟังเห็นปะค่ะ ปลาเน้นคุณครูนัน เป็นแต่แซ่บบ่มารุมมารุมมีประโยชน์อะไรไปดูเด้อเขาปอกมาให้พร้อมยี่สิบบาทนะ ว้ายแม่ขายอย่างขึ้นน่ารักแต่ปอกให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ เอามาล้างก่อนเด้อล้างทุกอย่างก่อนเด้อค่ะเด้อ เป็นแต่แซ่บบ่แกงมะรุมครูนัน ใส่ปลานิลนะคะได้ปลานิล คนหลายบ่ได้เนาะมันสิเละ เป็นแต่แซ่บบ่ใส่มะเขือเทศด้วยเด้อ โอเคนะคะเมื่อมากินช่องครูนันศูนย์ศูนย์เจ็ดกะจบการถ่ายทอดเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า